โอ้ยโอ้ย สวัสดีครับผม PeExTic กับ MonsterHunter Rise นะครับ มาต่ออย่างรวดเร็วจาก part ที่แล้วนะครับ ก็คือเล่นต่อทันที <laughs> ตัดคลิปปุ๊บเล่นต่อปั๊บนะครับ ไม่รู้ว่าตรงนี้ต้องไปสู้ตัวอะไรอะ
ごきげんよう。
อ่า แต่ว่า
特別なクエストが来ています。
ไหน อ่า quest ด่วน ใครอะ Bishaten โอ้มันคือตัวอะไรอะ Bishaten ลิงเหรอ มันคือลิงเหรอ Monkey Witch Witch โอเค ไปครับ ยากเปล่าไม่รู้ แต่ไปแล้วครับ เฮ้ย ชุดผมไม่ได้ดูเลยว่าผมทำชุดใหม่ได้เปล่าวะ ควรทำชุดใหม่ได้แล้วมั้ง
さあ、どうする？
ควรทำชุดใหม่ได้หรือยังอะ แต่ผมไม่น่าจะมีของนะ ไม่ได้ไปฟาร์มรอบนอกรอบเลยอะ เฮ้ย ชุดนี้ เอา เอาเน้นเน้นแฟชั่นไม่เน้นสวยงาม เน้นแฟชั่น อ่าอาซูรอส ชุดอาซูรอสผมว่าสวย
任せておけ。
แต่มันทำ <laughs> มันใส่ได้อันเดียวเองอะ ของไม่พออะต้องไปล่าอาซูรอสต่อ โอเค ทำได้แค่เสื้อนะครับ ไม่เป็นไร
里を頼んだぞ。
อ่ะ ไป เราไปล่าเจ้านี่ดีกว่า มังกี้ ชื่ออะไรนะ ลืมชื่อไปละ มาซาเต
お待たせ。
มาครับ ดังโง่เหมียวหนึ่งที่ นี่แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป็น แล้วก็พีชเหมือนเดิม ไม่รู้ว่าอันไหนมันดีไม่ดีอ่ะ ผมก็ใส่มั่วเนี่ย <laughs> ไม่ได้มีสูตรอาหารเลย อู้อีป้า เรียบร้อย หกไม้ ของคนสามของหมาสองของแมวหนึ่ง ใช่ไหม
どうぞ召し上がれ。
<coughs> เบียโกะน่าจะกินแค่ไม้เดียวนะ ตัวมันแค่นั้นน่ะ คุโรซากิน่าจะกินสองไม้ อาริกาโตโกซึมัส พลังเต็มเปี่ยมครับผม ไปละลุยเลย และเอาพิษมาสู้ มันแพ้พิษหรือเปล่าวะ <laughs> ปกติเวลาผมเล่นผมจะดูแบบตัวนี้แพ้อะไร
有名の木は
นี่ผมไม่ได้ดูเลย ลิงเจ้าลิง ลิงจ๋อ
万人気取りの悪たれぼ
ว่าอย่างนี้มันจะสู้ยากเหรอวะ มันจะสายพิ้วเนี่ย
めっけとおっぽをふ
ฮะ หางเหรอเนี่ย
滝を
มันคืออะไรอ่ะ อุ้ยระเบิด
て次第。
โอ้เฮือ
満身の言
ระเบิด โอ้มันมีหางเป็นมืออะ
ばん。
ลิงบิน เฟนติก อาร์เคสติก Bishaten
よし。
ฉายามันแปลว่าอะไร <laughs> ผม ผมเองก็ไม่รู้ฉายาฉายาแปลว่าอะไร อ่ะเดี๋ยวเราเอายาก่อนยาเราน่าจะเหลือน้อยแล้วปะ เหลือน้อยแล้ววะ <laughs> ครบเลยนี่หว่า อ่ะอันที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บไป อันนี้เอาติดไปด้วยแล้วกัน โอเคไป เดี๋ยวไหนวะ นู่นไงในแมปมีอยู่ตัวเดียวที่มันยังไม่เปิดเผย ก็ต้องเป็นเจ้า Bishaten นั่นแหละ อยู่ตรงไหนวะ อยู่ตรงนู้นนู่น อยู่ไกลซะเหลือเกิน อ่ะ herb herb เก็บสมุนไพรก่อน เอาไว้ craft ยา อิซุจิ น้ำผึ้ง ไว้ craft mega potion
よし。
เดินฟาร์มของระหว่าง quest นี่แหละ ผมยังไม่ได้ไปเล่นนอกรอบเลยสักครั้งเลยเนี่ย เดี๋ยว ผมลองไป ล่าอสุรอสเอาทำชุดเกราะมันก่อนดีกว่าไหม
もらうぜ。
part หน้า part หน้า นี่ไง มาแล้ว อุ้ยอุ้ยคำรามใส่เหรอ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวดาบเราดาบพิษนะ โอ้ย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 มันทำอะไรอะ ตัดหางได้ไหมต้องตัดได้ดิ หางมันน่าจะเป็นอาวุธอาวุธเด็ดของมัน อ่า หางน่าจะเป็นทีเด็ด ตัดตัดหางแม่งเลยได้ไหม เอาล่ะเอาล่ะเฮ้ยเฮ้ยพิษเหรอบอกแล้วมันเล่นพิษอะ เอาแล้วอย่างนี้เราเอาพิษมามันจะได้ผลกับมันไหมเนี่ย มันจะได้ผลไหมเนี่ยเราเอาพิษมาเล่นกับมันเนี่ย อุ้ย มันขว้างลูก ผลไม้ อุ้ยแล้วเจอผลไม้บิน ผลไม้บิน แล้วมันเล่นพิษด้วยอ่ะแล้วเรา เราไม่ได้เอา แอนติโดสมาไม่ได้เอายาแก้พิษอ๋อ โอ้ยหางมันทีเด็ดจริงๆอ่ะ อุ้ย ทีเด็ดครับเด็ดครับเด็ดจริงครับ ขอชมหางเลยครับ งั้นขอตัดหางด้วยได้ไหมครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นแต่มันติดพิษแล้ว เอาล่วงล่วงล่วงก็ไม่เลยลำข้างหน้านี่แหละขี้เกียจอ้อมไปหาไปหาข้างหลังมันออกลำข้างหน้าแล้วก็เอาพิษไปกินอีกเอาไปกิน ใจเย็นพี่ใจเย็นทำอะไรทำอะไร มันหนีเหรอมันหนีแล้วอ่ะอุ้ยอะไรเต็มเลยอ่ะ <laughs> อะไรเต็มเลยอ่ะผลไม้อุ้ยปลาเอ้าแสดงว่ามีปลาอย่างนี้เอาไปเลี้ยงได้ใช่ไหมเนี่ย มันหนีไปแล้ว โอ้แต่คมหมดไวมากเลยอะดาบ ขอรับดาบแป๊บหนึ่ง อันนี้คืออะไรอะ Beast Tear เอ้า มีอีกตัววิ่งโผล่มาเฉย เจออะไรก็เก็บให้หมด <laughs> เจออะไรก็เก็บให้หมด หรือว่ามันใช้พิษจากผลไม้วะมันไม่ได้ใช้จากตัวมันเอง เออแต่เราอะใช้จากดาบของเราเองมาเลย มาเอาพิษไปต่อไหม เอานี่ไปเอ้ยไปไหนไปไหนใจเย็นใจเย็น มันเกาะมันเกาะมันปาผลไม้อีกแล้วอีกอีกแล้วผลไม้ ฮึบเออสอยมันล่วงลงมาได้ไหม อ้าวล่วงอย่างนี้ก็เสร็จผมสิครับ ฟาดมันข้างหน้านี่แหละ ขอระบำดาบ อุ้ยดีนะ <laughs> ดีนะแดชมาทางนี้พอดี อุ้ยคำรามอัดหน้า อุ้ยอุ้ยท่านี้ถ้าโดนน่าจะเจ็บหนักโอ้ย <laughs> นั่นไงเจ็บหนักจริงๆด้วยขอ ฮะฮะอะไรอะไรติ้งติ้งอะไรติ้งติ้ง โอ้ยเจ็บ เจ็บครับ อ่า เฮ้ยจะจะไม่ใช่อันนี้ ฮะอะไร โดนสตันเหรออุ้ยแฟช อ๋อมันเล่นแฟชโอ้ขอบคุณคุโรซากิขอบคุณ ระเบิดระเบิดผลไม้ อะไรอะอะไรอีกแล้วอะไรอีกแล้ว โอ้มันเล่นหลายอย่างมากเลยอะมันมีทั้งพิษทั้งแฟช <laughs> เป็น monster ที่ใช้แฟช มานี่มานี่ ติดพิษอีกแล้วใช่ไหมล่ะพี่ติดพิษหางเนี่ยขอเอาให้ล่วงได้ไหม อุ้ยอุ้ยมันหมุนเจ็บ อุ้ยเจ็บเจ็บเจ็บไม่เอาเดี๋ยวนอนแมว ยายาฟรีหมดแล้วเอ้าล่วงล่วงอย่างนี้ต้องดีมอนส์เดน หางเนี่ยตัดได้ไหมอยากได้หางมันจังเลยโอ้ย ขอตัดหางมันได้ไหม อ๋อเดี๋ยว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 จะล่วงจะล่วงโอ้จะล่วงจะล่วง <laughs> ขอฮิวก่อนฮิวฟื้นฟูเลือดอ่าแล้วก็ขอ
確実に仕留める。
ขอรับคมแป๊บหนึ่ง เออกูรับคมอยู่ อ่าขอฮิวก่อนฮิวก่อน มานี่เออ หนีอีกแล้วหนีอีกแล้ว
移動したか。覚悟はいいか。
ฮ่า ขอกินเพิ่ม stamina อีกสักสองอึก โอเคมันน่าจะใกล้ตายแล้วป่ะมันหนีอย่างนี้ ไปบอมเบอรี่ เอาไว้ทำระเบิดใช่ไหม แต่หางมันดูมันตัดได้อะ ฮะ มันสามารถเปิด demon mode กลางอากาศได้ด้วยเหรอ อุ้ยโอ้โหมันตีแรงมากหางมัน เหมือนไอ้นี่เลยอะ การใช้หางมันผมนึกถึงเอปามโปเกมอนอะ เออหางขาดได้ไหมวะ แต่ถ้าหางขาดแล้วมันจะเหลืออะไรให้เล่นวะ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยมันปลาอัดหน้าปลาสวน ปลาทั้งสวน เออสอยมันลงมาได้ไหม เออสอยลงมาลงมา เอ้ย เอาละหางเนี่ยมันขาดได้ไหมเนี่ยอยากตัดหางมันเหลือเกิน โอ้ยอ๋อผลไม้มันช่างเจ็บ
確実に仕留める。
อ่าเฮ้ยจะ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 เฮ้ย โอ้โห ไปไปสู้กับคนอื่นก่อนได้ไหมขอรับคมแป๊บหนึ่ง
覚悟はいいか。
มันมาอีกแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ย ขอรับคมก่อนดิเพื่อน มันมาอีกมันมาอีกแล้วโอ้ยจะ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  ขอรับคมสิวะ
確実に仕留める。
ได้ยังได้ยังได้ยัง มันมาโอ้ยโอ้โหมันเอาพิษมาเสิร์ฟและทีนี้กูติดพิษกูไม่มียาแก้ด้วยเนี่ย ไม่มียาแก้พิษด้วยเนี่ย เออ ถ้าหางมันไม่ยอมขาดก็ ฟันหน้ามันนี่แหละ เออ เออเออเซเซไปละ เอาเอาเอาลุกไม่ขึ้นแล้วลุกไม่ขึ้นหาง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 มันอืมขาดขาดมันขาดไม่ได้ป่าวะ เออ จะหนีไปไหนเราจะหนีไปไหนเรา ใจเย็นดิจะหนีไปไหนจะหนีหนีหนี หนีอยู่นั่นแหละ ขอตามโอ้ย เหนื่อย เอ่อผมว่าหางมันขาดไม่ได้ไว้ตัวเนี้ยใช่ไหมเพราะทีเด็ดมันคือหางถ้าหางมันขาดมันจะเอาอะไรเล่นวะ <laughs> จริงไหม ถ้าหางมันขาดแล้วมันจะทำไงวะมันมูฟทุกมูฟมันใช้หางหมดเลยอะ อ่าเดี๋ยว อ่ะเมื่อกี้ผมขว้างอะไรไปวะ อ๋อมีด มีขว้างมีดด้วย
砥石の出番だな。
อ่ะเดี๋ยว รับอาวุธก่อน อ่าแล้วเติมยานิดนึง อ่าแล้วก็ เก็บสมุนไพรตรงนี้ ฮึบ โดดไปแล้วฟาดหน้า อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนมันฟาดเจ็บ เจ็บนะเนี่ยเอาล่วงอย่างงี้ ขอลองหางอีกสักทีวะ ลองตัดหางมันได้ไหมเนี่ยเออ เออเฮือตกใจนึกว่ากูตาย <laughs> ดูเลือดดิ เลือดเลยแค่เนี้ย โอเค แล่เนื้ออ่ะ Bishaten มันเหมือนแบบกระรอกบินผสมกับ ใช่วะ มันคือลิงอะลิงผสมผสมนกผสมกระรอก กระรอกบิน อ่า ขนมันสวยมากเลยอะน่าจะทำชุดเกราะแบบ สวยๆได้ <laughs> เรียบร้อยนะครับก็ เมื่อไหร่เจอแม็กมานาโร่อ่ะอยากสู้แม็กมานาโร่แล้วอ่ะ อันนี้มันคืออะไรอ่ะ stamina ฟื้นฟู stamina โอเค เรียบร้อย เออยืด Quest complete โอ้แล้วหันหลังยังรอ <laughs> หันหลังให้กล้องยังรอ เรียบร้อย นี่แมงมานาโร่ เออทำงานได้เยี่ยมมากเลย อ่า ต่อไปสี่ดาวใช่ไหม quest สี่ดาว แล้วเรา hunter rank อะไรแล้ววะ อ่า แต่ว่า อ่า ขอ <laughs> เช็คทุกรอบจริงๆ
ああ。
เช็คทุกรอบ อ่า เราเพิ่งจัดการไปแล้ว
武具の用事ならここに来い。
มีอะไรใหม่ไหมอ๋อได้ Armor Sphere นะครับ เอาไม่ได้จะขึ้น จะคุย Armor Sphere คือเอามาอัปเกรดชุดเกราะนะครับ
腕が鳴るな。
นี่นี่ ร้อยห้าสิบ damage ร้อยห้าสิบ เอาเลยครับ อัปเกรดทันทีครับ ใช้อะไรใช้ Bone Scrape ใช้ Bone Scrape อันเดียวเอง
承知した。
อัพไปเลยจ้า แล้วก็ใส่เลยจ้า ไม่ใช้แล้วดาบพิษ นี่ damage ร้อยห้าสิบ แรงกว่า Champion Dual Blade นะครับ
武具の手入れを怠るなよ。
อ่าจริงๆผมถนัดอีกอันหนึ่งด้วยนะ คือ พองแมลงนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจว่าภาคนี้พองแมลงมัน
調子はどうだ？
<laughs> พองแมลงมันยังดีเหมือนเดิมป่าวะ
ああ、どうする？
มันยังน่าเล่นเหมือนเดิมป่าวะ แต่พองแมลงมันต้องมีเอฟเฟกต์ต้องมีสถานะหน่อยนะครับ ต้องมีแบบ เขาเรียกนะ มีมีธาตุด้วย ไม่งั้นมันไม่ค่อยนั่นอ่ะ ไม่ค่อยรู้สึกมันไม่ค่อยแรงอ่ะ รอ damage ไม่แรงอ่ะ
じゃあな。
อ่ะ ก็เป็นว่านะครับ part นี้ก็เท่านี้แล้วกัน นะครับ กับเจ้าอะไรนะ เจ้าลิงจ๋อ Bishaten นะครับ สำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม PeExTic และ MonsterHunter Rise ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ บ๊ายบาย